ครับ อันนี้ก็ด้านหลังก็จะเป็นน้ำเป็นแอ่งน้ำนะครับ ก็ ที่ผ่านมาฝนตกทีไรมันจะขังบริเวณนี้ครับจะขังบริเวณนี้ ขังแล้วน้ำน้ำตัวนี้จะเป็นแอ่งพอขังแล้ว มันก็จะเข้าอาคารเพราะเกิดจากการที่ว่า มาถมดิน ให้สูงด้านข้างแล้วก็ด้านหลังแล้วก็ตรงนี้ ปล่อยให้น้ำเข้าพอน้ำเข้าปั๊บมันจะแก้ปัญหาไม่ได้ครับตอนนี้คือจะมาแก้ปัญหา ระบบน้ำนะครับ ให้เกิดความยั่งยืนว่าอาคารเนี้ยต่อไปน้ำจะไม่ท่วมนะครับ ตอนนี้ก็ให้ช่างกำลังช่วยปรับปรุงตรงนี้อยู่ นะเพราะดินก็จะได้ slope ออกจากอาคารแล้วน้ำจะไหล หนีอาคารครับน้ำก็ไม่ท่วมแต่ ที่ผ่านมาเอาน้ำเข้าอาคารครับแก้ยากอยู่ครับแก้ยากยังไงก็แก้ไม่ได้เพราะว่าอาคารเนี่ยกลายเป็นว่าเอาน้ำเข้าอาคารครับ มีปัญหานะต่อไปน้ำจะไม่เข้าอาคารนะครับ ครับ อันนี้ก็เห็นภาพ ที่รื้อ เสร็จแล้วครับก็เหลือแต่ช่างเก็บ เล็กๆน้อยๆ วันพรุ่งนี้ก็จะขึ้นโครง วันนี้จะขึ้นโครงครับ อันนี้ เสาก็ดูสภาพค่อยๆทำไปครับมันงบประมาณสองแสน สองแสนจะทำได้แค่ไหนก็สู้ต่อไปนะ เสาอันนี้ก็ผุมากนะที่เห็นเนี่ยผุมากอันนี้ก็โค่นไปละนะครับ เนื่องจากน็อตตรงเนี้ย น็อตขาดแล้วไม้ผุนะครับ เสานี่ก็ผุ ก็ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ด้านหน้านะครับ น่าจะเปลี่ยนทั้งสี่เสาเลยด้านหน้าอันนี้ก็ผุครับ ผุนี้ก็พร้อมที่จะโค่นนะครับจับโยก พร้อมที่จะโค่น นะครับ ที่จะโค่นเหลืออันหนึ่งนะโยกแล้วครับ โยกไปโยกมา อันนู้นเหมือนกัน นะ ก็ขอบคุณพี่น้องที่ร่วมสมทบมานะครับอันนี้คือท่านทำบุญมาเนี่ยนะวันนี้บอกได้ตรงๆว่า บุญของท่านเนี่ย ถึงเด็กถึงคนที่ อ่าโรงเรียนที่ลำบากจริงๆนะครับก็ขอบคุณ มากๆเลยสำหรับน้ำจิตน้ำใจนะครับ ตอนนี้ก็ ผมก็ได้ จ้างรถไถมาดัน แก้ปัญหาบริบท บริบท ด้านหลังด้านข้างนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำท่วม อาคารพัง ในอนาคตนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแอ่ง แอ่งน้ำตอนนี้ก็เป็นแอ่งน้ำ ลึก ตรงนู้นจะสูงนะครับเดี๋ยวจะดันปรับระบบ ทั้งหมดเพื่อให้น้ำลงนานาอยู่ด้านหลังนะครับจะทำข้าวปีนี้จะทำเองนะครับ ตอนนี้ก็จะเอาดินมา ถมเพื่อให้ได้ระดับเพื่อเอาน้ำออกไปนู้นไปไปหานานะครับน้ำจะไม่ไหลเข้าอาคารตลอดแนวนะครับในอนาคต อันนี้ก็ ตามที่เห็นนะครับ วันนี้ก็งานช่วง สิบเอ็ดโมงยี่สิบ ก็ได้ประมาณขนาดนี้ครับ ขอบคุณนะครับ